สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร เอ่อคุจิกิลูเคียเนาะร่างอายาคาชิ ก็เขาเพิ่งเกิดใหม่ได้เนาะก็คือสามารถอัพเป็นดาวแดงได้แล้ว เราก็เลยจะมาดูกันว่า พอเขาอัพขึ้นเป็นดาวแดงแล้วเนี่ยเขา ดีขึ้น ขนาดไหนเนาะ อ่ะเราจะมาเริ่มกันที่ก็เขาก็เป็นสังกัดยมทูตเนาะแล้วก็ร่างนี้เขาสังหารอลันคา โดยลิงก์ของเขาเนี่ยก็จะมีลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็พอเราอัพขึ้นดาวแดงเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ลิงก์มาอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเลือดเต็มเนาะ damage ทั้งหมดของเขาก็จะเพิ่ม สิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติโจมตี skill หรือท่าไม้ตายเนาะก็จะเพิ่มให้ทั้งหมด อ่ะโดยถ้าเรามีเขาตัวละครเขาแค่ตัวเดียวเนาะเราก็ใส่เป็นพลังกดดันวิญญาณไปเลยในช่องแรกช่องที่สองเราก็ใส่เป็น critical เนาะ ช่องที่สามถ้ามีเราก็ใส่เป็นพลังโจมตีแล้วก็ช่องที่สี่เนี่ยจะใส่เป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้เนาะแล้วแต่ชอบช่องสุดท้ายเนี่ยก็แนะนำว่าให้รีให้ได้ เป็นพลังกดดันวิญญาณหรือไม่ก็ critical เนาะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาไปใช้เองเนี่ยเอาไปเป็นลิงก์เนี่ยเราก็แนะนำเป็นพลังกดดันวิญญาณมากกว่าเนาะเพราะว่า critical เขาไม่ได้คิดอยู่ในค่าพลัง อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ability ของเขากันเนาะ ก็ตัวเขาเนี่ยท่าที่ท่าโจมตีปกติแล้วก็ท่า skill ทั้งสามท่าเนาะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดไฟได้เนาะส่วนท่าไม้ตายเนี่ยติดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็ ability ของเขาเนี่ยก็จะธรรมดาเนาะเขาไม่มี passive เพราะว่าเป็นตัวที่เก่าหน่อยมันก็อาจจะไม่ได้มี passive ขึ้นมา ซึ่งเขาก็จะมีเรื่องของการโจมตีปกติเพิ่มให้เพิ่ม damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage การโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ท่าไม้ตายเพิ่มให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เป็นลิงก์ของเขาเนาะแล้วก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็เป็นลิงก์เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มฮิตเอ่อท่า skill ให้หนึ่งฮิต แล้วก็บวกเวลาติดสถานะผิดปกติให้อีกสองวิเนาะแล้วก็เมื่อเขากดใช้ท่าไม้ตายเมื่อเรากดใช้ท่าไม้ตายเนี่ย เขาก็จะไปเหมือนลดค่าโจมตีของศัตรูเนาะไม่ใช่ลดค่าป้องกันเนาะลดค่าโจมตีหมายถึงว่า เขาจะตีบอสหรืออะไรเงี้ยเขาจะตีเราได้เบาลงแล้วเขาก็เพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้หนึ่งครั้งเนาะก็ ability มันก็ดูธรรมดาทั่วไปเนาะไม่ได้ดูแบบ สู้กับตัวใหม่ๆมันอาจจะยังไม่ได้หวือหวามากเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปใส่ของให้เขากันเนาะ ก็ของที่เราจะใส่ให้เนาะก็เขาเป็นสาย skill เนาะเราก็ เน้นพลังกดดันวิญญาณเป็นหลัก ถ้าเกิดเรารำคาญพวกตีมุดดินเราก็ใส่บอลสีเหลืองไปเนาะ จะใส่ท่าไม้ตายก็ได้เผื่ออยากให้ท่าไม้ตายเขาแรงหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ใส่เป็นพวกบอลกะโหลกไปก็ได้เนาะบอลกะโหลก เดี๋ยวหาก่อน ใส่ของใครได้บ้าง หรือ หรือเรามีถ้วยบดชาเนาะก็สามารถใส่ได้ ไม่ใส่แล้วกัน หรือแบบตาลองหัวหน้าหน่วยอะไรอย่างงี้เนาะ เราสามารถใส่ได้ถ้าเราแบบ ไม่มีถ้วยเนาะไม่มีถ้วยบดชาเนาะถ้าไม่มีก็ใส่พวกตาลอง หรือเราจะใส่เป็นหมวกก็ได้เนาะถ้าไม้ตายอะไรเงี้ย ใส่ได้เนาะ ก็อันนี้เราก็ใส่ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็จะใส่เป็นตาลองหัวหน้าหน่วยหมวกแล้วก็ลูกบอล กดออก ก็จะใส่เป็นลูกบอลกะโหลกเนาะ ใส่เป็นลูกบอลกะโหลกไปเนาะ แล้วก็ในเรื่องของลิงก์เนาะเราไม่ได้ทำน้ำหอมของเขามาเลยเนาะ ถ้าทำเนี่ยเราก็ใส่ให้มันตรงสีเนาะมันจะได้โบนัสเพิ่มแต่อันนี้เราไม่ได้ ทำน้ำหอมเข้ามาแต่ก็เราก็จะใส่ให้มันตรงๆหน่อยแล้วกันนะ เราก็จะเน้นแค่ลด cooldown แล้วกันง่ายๆ หรือบางคนเนี่ยถ้ามีแบบปูหรือลิลูกะอะไรแบบเนี้ยที่แบบเขามีสอง ลิงก์สองอันเนี่ย ก็ใส่ได้เนาะเพิ่ม damage skill แล้วก็ลด cooldown ไปด้วยเนี่ยอันนี้ดีเลยเนาะลิงก์พวกเนี้ย ก็อันนี้เราจะเอาง่ายๆเนาะเราจะใส่เป็นแบบ ใส่ตายเกิดให้ให้หนึ่งครั้งแล้วกันเพราะว่า ตัวลูเคียเนี่ยเขาทำให้ติดไฟเนาะมันอาจจะไม่ได้ แรงพอหรือที่จะทำให้บอสตายเนาะเราอาจจะโดนสวนทำให้ตายได้เพราะฉะนั้นเราก็ เพื่อความปลอดภัย อ่ะโดยเราก็จะมาลง ดันน้ำหอมเล็กเนาะเพราะว่าน้ำหอมใหญ่เนี่ยเรา ไม่ได้ทำน้ำหอมเขาเลยเพราะฉะนั้นเราลงไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวใส่ตัวเพิ่ม drop หน่อยก็ สำหรับตัวเพิ่ม drop มันก็จะมีฮิซึกายะมีฮินาโมริอะไรอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองลงดู ไม่เอา partner ป่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีของเขากันเนาะ เดี๋ยวเคลียร์มอนสักครู่ โอ้ย เบื่อตัวกิ้งกิ้งนี่จัง ไม่โดนด้วย เดี๋ยวเคลียร์มอนก่อน อ่ะเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูท่าทางการโจมตีของเขากันเนาะก็ท่าโจมตีปกติเนาะก็จะเป็นเหมือนปล่อยคลื่นที่เป็นไฟออกไปด้านหน้า สี่จังหวะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เหมือนพายุเล็กๆออกไป มันก็ไม่ได้ไกลแล้วก็ไม่ได้กว้างมากเนาะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะสำหรับเขาเป็นสาย skill เนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูท่าหนึ่งกัน ก็สำหรับท่าหนึ่งเนาะเขาเป็นท่าที่แบบปล่อยไปด้านหน้าเนาะ แต่ว่ามันจะมีเหมือนแยกเป็นสามแฉกเนาะ ซึ่งไอ้แยกเป็นสามแฉกเนี่ยก็จะเป็นข้อเสียของตัวเขาอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันต้องเล็งดีๆเนาะ แล้วก็ ถ้าตัวมอนที่อยู่ไกลมากเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมี damage ด้วย damage มันจะน้อย หรือแบบโดนไม่จังๆอะไรเงี้ย สำหรับท่าอ่ะท่าสองเนาะ ท่าสองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนปล่อยเป็นลูกบอลไฟออกไปเนาะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วย แต่ว่าลูกบอลไฟเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนไม่ได้ใหญ่มากเนาะ มันก็ค่อนข้างจะแคบอยู่เหมือนกัน อ่ะ ส่วนท่าสามเนาะก็ไม่ใช่ท่าทั้งจอเนาะ เป็นท่าแค่ด้านเน้นด้านหน้ากว้างๆหน่อย มันก็ไม่ไม่ค่อยดีมากเนาะสำหรับท่าสาม แต่ท่าที่ไม่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือท่าสองเนาะ เพราะท่าสองเนี่ย อ่ะเนี่ยพอมันไม่โดนเนี่ย ก็คือไม่โดนเลยเนาะ มันไม่เข้าไปในวงปุ๊บเราก็เนี่ยมันไม่โดน ส่วนท่าสองท่าหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะมีข้อเสียอยู่ เพราะว่า มันจะไม่ค่อย มันจะเล็งยากหน่อยเนาะ มันต้องให้โดนอยู่ ดีๆหน่อย มันถึงจะ แม่น อันนี้ดูเหมือนตีเบาหน่อยเนาะ เพราะว่าเราก็เสียเลือดไป ทำให้ลิงก์ ของตัวเขาเองเนี่ยหาย มันอาจจะดูเบาหน่อยนะ แล้วเราก็ไม่ได้อัพน้ำหอมมาด้วย มันเลยยิ่งเบาเลย เนี่ยมันไม่โดนเนาะ มันรวบได้ไม่ไกลพอเนี่ย มันก็จะมีตัวที่แบบ เหลือรอดเนาะสำหรับท่าสองเนี่ย เนี่ยท่าสามก็ไม่โดนด้วยนะ ถ้าอยู่ตรงเมื่อกี้ ถือว่าท่าค่อนข้างแคบเนาะ เขาน่าจะมีเพิ่ม ความขอบเขต skill หน่อยจะดี เขาไม่ได้ใส่มา มันเลยดูแบบ skill แคบมากเลย ก็ skill เขามันจะดูแคบๆหน่อย มันไม่ค่อย ต้องเล็งเยอะด้วย skill เขาอะ เพราะมันไม่มีท่าทั้งจอเนาะ มันมีแต่เน้นด้านหน้าอย่างเดียว ท่าสองเนี่ย ถ้าใช้ประชิดตัวเกินไปเนี่ย มันก็ไม่โดนด้วยนะ โอ๊ย จะถ่ายไปเนี่ย ตายเกิดก็มาใช้กับหมอน ไม่เป็นไร ค่อนข้างน่ารำคาญนะ ตัวยิงเลเซอร์กับไอตัวกิ้งเนี่ย โคตรน่ารำคาญเลย ทั้งพุ่งทั้งกิ้งทั้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองใช้ท่าไม้ตายดูเลย ไม่ไหวละ
世はすべてこともなし。
เพราะ skill ลูเคียมันหลบมันค่อนข้างเล็งยากมากเลย
いさかいはこの風で吹き消してやろう。
แล้วพอมีตัวพวกกิ้งพวกอะไรนี่โอ้โห เล็งไม่ถูกเลย โอเคเดี๋ยวมาดูว่าท่าไม้ตายเขาจะแรงหรือเปล่าเนาะ เลือดเราไม่เต็มนะ
世はすべてこともなし。
ลิงเขาจะหายไปหน่อยที่เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์
いさかいはこの風で吹き消してやろう。
อ่ะก็
申し訳
<coughs> อ่ะ
ありません。
เนี่ยเขาจะมีเรื่องลดความรุนแรงเนาะ แต่ก็ ถือว่าแรงอยู่ เพียงแต่ว่าถ้ามีลิงก์ของเขาด้วยเนาะที่เป็นลด สิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่มีเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดน่ะ มันถ้ามีมันก็อาจจะแรงกว่านี้ด้วยเนาะ แต่อันนี้เราเราไปเสียเลือด กับอะไรหลายอย่างมันก็เลยไม่รอดนะ มันก็เลยนั่นด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าสำหรับลูเคียเนาะ เออเขาเป็นอารันคาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอารันคาสีแดง มีใครบ้างเนาะ ก็น่าจะมีเยอะแหละ อารันคาสีแดงเนี่ยออกไปเยอะอยู่นะ เอ่อ โดยหลักๆเนาะ ก็จะมีบรูโน่ มีอิจิโกะห้าปี มีลูเคียพันปี ซึ่งถ้าเป็นสาย skill ตีระยะไกลเหมือนกับเขาเนี่ย ก็จะมีทั้งบรูโน่เนาะ แล้วก็อุคิล่าร่างนี้ก็ใช้ได้เนาะ เป็นร่างที่ ดีร่างหนึ่งด้วย คือถ้าในมุมของเราเนาะ ลูเคียตัวเนี้ยมันถ้าเอามาเล่นเองมันไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าท่ามันค่อนข้างใช้ยาก แล้วก็ เอ่อ การโจมตีของเขาเนี่ยมันเล็ง มันต้องแบบเน้นด้านหน้าเนาะ มันก็เล็งค่อนข้างยากด้วย แล้วก็มัน skill มันแคบนะ ถ้าจะใช้เนี่ย ถ้าเกิดมีตัวอื่นๆก็ใช้ตัวอื่นดีกว่าเนาะ ลูเคียตัวนี้หลักๆเลยตอนนี้เนาะ ก็เหมือนเอามาใช้เป็นลิงก์ซะมากกว่าเนาะ ที่จะเอามาใช้เล่น ขนาดนั้นเนาะ ยกเว้นว่าใครชอบก็ได้หมดแหละ เพียงแต่อันนี้ในมุมที่เรารู้สึกว่าถ้าจะเอามาใช้เนาะ skill เขามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็แบบ มันค่อนข้างแคบเนาะ ก็ตัวนี้นะหลักๆสำหรับเราเนาะ เราจะเอาไปใช้เป็นลิงก์มากกว่า เพราะว่าลิงก์เขาค่อนข้างดีเลยเนาะ ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเลือดเต็มก็เพิ่ม damage ให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่อนข้างเป็นลิงก์ที่ดีเลย ก็อย่างที่บอกเนาะ ถามว่าใช้เล่นได้ไหม มันก็ใช้เล่นได้ในระดับที่ที่เราเล่นให้ดูเนาะ มัน ได้แหละ แต่ว่าเราก็อาจจะอัพน้ำหอม อัพคัมภีร์สักหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อให้เขาเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ เขาจะได้ตีแรงขึ้นอะไรแบบนี้ด้วย ก็สำหรับลูเคียเนาะ อายากาชิร่างนี้ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน บาย